ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ พามาเบิ่งบรรยากาศแลงๆ นะครับ อยู่บ้านเฮานี่นะครับ เบิ่งนะครับ พามาเยี่ยมชมบ่อครับ บ่อตัวนี้เป็นบ่อหอยปังนะครับ สามบ่อนะครับ มาเบิ่งนะครับ วิถีชีวิตนะครับ เกษตรบ้านเฮานะครับ ว่าอยู่จั่งใดแน่นะครับ นะครับ ตัวนี้บ่อนะครับ จะพาย่างไปเบิ่งนะครับ เฮาบ้านนอกเฮาก็มีแบบนี้นะครับ มาเบิ่งนะครับ มีการปลูกกล้วยนะครับ ปลูกกล้วย ปลูกหยังนะครับ ตามเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ปลูกไว้พอบ่ได้ซื้อเขาครับผม มีกล้วยหลายครับ มีกล้วยหอม กล้วยหอม กล้วยน้ำว้าครับผม เบิ่งนะครับ หลายครับผม นะครับ เบิ่งนะ เบิ่งนะครับ ตอนนี้มันกำลังนะ ออกเครือครับผม เบิ่งกำลังออกเครือครับ นะครับ ปลูกหลายๆ อย่างนะครับ พืชนะครับ มีกกบักพร้าวนะครับ กกบักพร้าวนะครับ กำลังใหญ่นะครับ แต่เวลาประมาณ 3-4 เดือนแต่ได้ครับ กกบักพร้าวครับผม เนี่ยครับ ปลูกแซมกันไว้นะครับ หากิน บ่ต้องไปหากินไกลนะครับ นะครับ เฮ็ดไป เห็นบ่ครับ ตัวนี้เป็นกล้วยหอม หอมเขียวนะครับ มีบักมี่ครับ มีบ่อปลาพร้อม บ่อปลาก็เลี้ยงไว้กันครับ ครับ ตัวนี้กล้วยกำลังแก่ครับผม หอมเขียวครับผม มีข้าว มีหลายอย่างครับ ปลูกไว้เพื่อจะดำรงชีวิตนะครับ เครือกล้วย ต้นกล้วยต้นหยัง เบิ่งเด้อครับเด้อ มีหลายครับ กำลังขึ้นครับ หลาย มีบักนาวก็มี นะ บักนาว บ่ต้องไปซื้อครับ หากินด้วย อยู่นำหมู่ นำทุ่งไร่ทุ่งนานี่ครับ บ่อึดครับพุ่น บักนาว ตัวนี้ก็กล้วยนี่นะครับ มันกำลังถอกครับผม นี่ครับ มีฮอดบักบวบครับ บักบวบ งามงามครับ หากินเรื่อยๆ ครับ อยากกินยอดมันก็กิน อยากกินหน่วยมันก็กิน หาได้ทุกอย่างครับ ทั้งบ้าน ทั้งหลังบ้านกันนี่แหละครับ หอยปังนะครับ ตัวนี้เมื่อคืนนี่ฝนตกมาน้ำเต็มนะครับ นะครับ นี่ก็ได้พามาย่างเบิ่งครับ นี่ครับ บักพร้าวก็ปลูกหลายครับ บักพร้าวกำลังใหญ่ครับ ใช้เวลาคราวเดียวเลยครับ มันส่ำนี่ครับ ตัวนี้บักบวบครับ หลาย บวบ มันสิขึ้นกกบักพร้าวเต็มแล้ว บ่ทันได้มาถางออกอยู่ มันขึ้นหลายๆ เนี่ยครับ บักพร้าว บักพร้าว หญ้าเฮาก็บ่ไปถิ่มครับ เฮาก็เอาไว้เกี่ยวให้งัวเห็นบ่ครับ ตอนนี้เกี่ยวออกเห็นบ่ ถึงว่ามันมาขึ้นใกล้กกบักพร้าว เฮาก็เกี่ยวออก เฮาก็หาเฟืองมาปกมันก็บ่ขึ้นแล้วครับ นี่ครับ ประมาณ 3-4 เดือนเท่านั้นครับ บักพร้าวนี่ นี่ครับ ว่าแต่เฮาใส่ฝุ่นมันติล่ะ มันกำลังสัดขึ้นพุ้นน่ะ ก็ย้อนเขาบอกว่า 3 ปีมันได้เก็บหน่วย มันก็สิแม่นความเขาคือว่าล่ะครับ มันก็ลองปลูก มันก็สัดขึ้นอีหลีล่ะ คราวเดียวจั่งซี้ล่ะครับ เนี่ย หลังบ้านนี่ก็มีสระนะครับ ครับ เอาบักหอยมาเลี้ยงไว้ มีปลาไว้กินนะครับ บ่ต้องไปซื้อไผ มีบัวแดงไว้แกงนำครับ บัว มีแต่บัวแดงครับผม หอยเชอรี่ก็มีครับ หอยจูบเอามา ถือมาปล่อยลงครับ ทนกินครับ เห็นบ่ บรรยากาศบ้านๆ ก็อยู่แบบสบายๆ ครับ พามาเบิ่งนะครับ เนี่ยครับ ก็ปลูกบ่ค่อยหลายครับ คือจั่งบักทันเนี่ย ผมสิย่างพามาเบิ่งบักทัน ก็ปลูกเทื่อละ 10 ต้นนะครับ เบิ่งเด้อ เนี่ยครับ เนี่ยครับ บักทัน ตัวนี้ตัดใหม่ครับ มัน ถ้าบ่ตัดนี่มันสิกลายพันธุ์ครับ ตัดตอมัน ตอนนี้กำลัง เบิ่งครับ กำลังปลงใบครับ นี่ครับ นี่ครับ มันก็ ตัวนี้ก็บักพริกครับ เก็บไว้กินนะครับ ตัวนี้ก็บักทันครับ เนี่ยครับ ตัดเบิ่งประมาณเมษาครับ ตัดออก ถ้าบ่ตัดนี่มันจะเป็นหน่วยน้อยลง น้อยลงครับ เฮาก็จำเป็นต้องตัดมันก็ได้ครับ ปลูกบ่หลายครับ 10 ต้น กินบ่เบิดครับ ส่วนไอ้มันเป็นหนอนเป็นหยัง เฮาก็ใส่ตัวล่อแมลงวันครับผม มาแขวนรอบนี่ มันเป็นหน่วย เฮาก็เอามาแขวนรอบ ห้อยรอบไว้นะครับ แขวนรอบไว้ เห็นบ่ครับ นี่ เห็นบ่ครับ ชีวิตบ้านก็มีประมาณนี้ครับ นี่ครับ หญ้าก็บ่อึดครับ ควายก็กิน เห็นบ่ครับ เห็นเด้อ มันค่อนข้างแฉะแน่นะครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งนะครับ ตัวนี้บ่ต้องไปซื้อหยังครับ มีเบิดครับ มีบักม่วงก็บักม่วงครับ ยามมื้อแลงมาก็เอาควายมากินหญ้านะครับ หลังจากนี้แล้วก็ปลูกบักโมครับ ตรงนี้ ตรงนี้ปลูกบักโมนะครับ ยามแล้งครับ บักโมน้ำหยด ก็พอได้กินอยู่ครับ บ่ได้ฉีดยา นี่ครับ หลังจากนั้นมาก็เอาควายมาล่าม ถ้ามันก็เกิดหญ้าก็เกี่ยวมากินนี่บ่ครับ เอาเครื่องมาตัดเอา หาแบบบ้านๆ เฮาครับ บ่ได้ต้องไปเดือดร้อนผู้ใดนะครับ เศรษฐกิจบ่ดีเฮาก็อยู่ได้อยู่นะครับ ก็พออยู่ได้ แต่ว่าเศรษฐกิจดีเฮาก็แฮงมีไปนะ ขายของดี ขายเอากล้วยไปขาย ก็ได้ขายครับ แทบแต่ละมื้อนี่แทบสิบ่ได้ซื้อเลยครับ ปลาเฮาก็หาอยู่หนองสาเจ้าของนี่แหละ เมื่อคืนฝนตกปลาออกหลายๆ ครับ เพิ่นก็ได้หลายอยู่ เพิ่นไปลัดปลาเนี่ย เบิ่ง ตอนนี้เขากำลังงาม ถืกน้ำครับผม กำลังสัดขึ้นครับ เอาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ นี่เด้อ พุ้นน่ะ บรรยากาศยามมื้อแลง ผู้ใดบ่เคยเห็นก็เข้ามาเบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ให้ผู้เฮ็ดคลิปนะครับ เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดคลิปให้เบิ่งตามธรรมชาติครับ บ่ได้ว่าอิหยัง เวลาเว้าก็เว้าตามธรรมชาตินี่แหละครับ บ่ได้ไปตัดต่อตัดหยังดอกนะครับ นี่ ตัวนี้เฮาก็ปลูกไว้กินคือกันครับ ตัวนี้กินตลอดปีครับผม หน่อไม้ครับ นี่ครับ ตัวนี้สับไปกินหลายละ บ่ให้มันเกิดขึ้นหลายครับ นี่หน่อไม้เนี่ย ปานนั้นมันก็ยังเกิดบักหลายพุ้นครับ บางทีละ ยามแล้งก็ได้กินตลอดปีครับ หดน้ำใส่เฟือง พุ้นนะ เอาขี้ไก่ขี้งัวใส่ครับ เบิ่งมันขึ้นมา พุ้นนะ พุ้นนะ เห็นบ่ครับ กำลังโผล่ขึ้นมาครับ เมื่อวานก็เอาไปกินสามสี่หน่อครับผม เห็นบ่ กำลังโผล่ขึ้นมาครับ งัวควายก็มีเฟืองครับ เฟืองข้าวนาแล้งครับผม แถวนี้เขาเฮ็ดข้าวนาแล้งนะครับ ก็ได้หลายครับ ได้ 300-400 ก้อนพุ้นละ พุ้นนะ เฮาเก็บไว้งัวกินครับ ยามฝนนะครับ บางทีมันเอางัวไปเลี้ยงบ่ได้ ควายไปเลี้ยงบ่ได้ เฮาก็เอาเฟืองตรงนี้ไปมันกินครับผม นี่ครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ เหมือนบ้านเฮา เบิ่งครับ เนี่ย บรรยากาศบ้าน บ่ได้อยู่ในกรุงครับ บ่มีความวุ่นวายครับผม อยู่สบายสบาย บรรยากาศยามมื้อแลงก็เย็นครับ ท้องฟ้า มื้อนี้ท้องฟ้าก็โปร่งใสครับ บ่มีนะฝนนะครับ มื้อวานนี้ฝนตกแฮง เนี่ย เบิ่งครับ เดี๋ยวมื้อหลังสิพาย่างไปเบิ่งหมูครับผม หมูก็เลี้ยงครับ แต่ว่ามันอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ มันเป็นจั่งใด เขียวชอุ่มนะครับ แนมไปทางใดก็มีแต่ใบข้าวครับ กับหญ้าครับ เขียวครับ สดใสครับผม นะครับ เบิ่งครับผม ยามมื้อแลงมาก็มีแมงน้ำฝน